สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมออกจากบ้านตอนเช้า สิมาทำงานนะครับ เห็นผิดปกติในเมืองขอนแก่นนะครับ นี่คือมีหมอกปกคลุมไปเบิดเลยครับ ก็เลยสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งว่ามันเกิดหยังขึ้นเนาะมื้อนี้ ช่วงนี้ประมาณเจ็ดโมงครึ่งกว่าๆนี่ครับ มันเกิด อาการผิดปกติของเมืองขอนแก่นครับบรรยากาศปกคลุมไปด้วยหมอกเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันครับว่ามันเกิดหยังขึ้นเนาะ เออผิดปกติเดียวเมืองขอนแก่นเช้านี่ หมอกเต็มเลยพุ่นนะ อืม สอนหมอกเมืองขอนแก่นพี่น้อง ผิดปกติแล้วมันนี่อากาศว่าหมอกว่ามันอยู่ภูกระดึงเลยนี่
ไปก็ ข้างล่าง
ซ้ำห้าไปเที่ยวอัน ภูหลวงเลยเนาะนี่แบบนี้เลยนี่ เออพี่น้องเมื่อกี้ขอนแก่น
เจ้าบ่ไปตะบ่ต้องทาย
อืม
ยืมบ้านดอนม่วงเลยเทียบกัน
อ่า นี่ภายในมหาวิทยาลัยขอนแก่นครับพี่น้อง มื่อนี้เกิดหยังขึ้นเนาะนี่เบิ่งบรรยากาศปานอยู่ในภู สูงๆเลยคือยังภูกระดึงภูหลวงเลย หมอกเต็มเลย เออ แปลกดีแปลกดีบรรยากาศไม่เคยเห็นอย่างนี้เลย อันนี้อยู่ในเมืองครับในเมืองขอนแก่นเนี่ย
เจ้าเห็นสระบ่เท่าเห็นน้ำในสระบ่
ภายใน ภายในมหาลัยขอนแก่นนะครับเนี่ย
น้ำในสระเห็นบ่
โอ้
ไม่เห็นน้ำในสระเลย
อืมอืมอืม
ทะเลหมอกเลย
ทะเลหมอกทะเลหมอกในเมืองขอนแก่นเนี่ยมื้อนี้
แต่พลาสติกมองไม่เห็นน้ำ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เช้านี้พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศในมหาวิทยาลัยขอนแก่นครับพี่น้อง หมอกหลาย เออผิดปกติครับมื้อนี้บรรยากาศ ปานเฮาไป เที่ยว ภูเขา หลายดีครับโอ้ยบ่เคยเห็นมาก่อนครับนี่ บรรยากาศผิดปกติแล้วมื้อนี้ อันนี้คือ ภายในมหาวิทยาลัยขอนแก่นครับตอนเช้าๆในเมืองขอนแก่นนี่เป็นเมืองเลยครับมื้อนี้ เช้านี้ ป๊าด หมอกด้วยครับนี่ มันเป็นอยู่ภูเขานะครับนี่อยู่ในเมืองคักๆนะครับนี่ พี่น้อง เออบรรยากาศ วันนี้ผิดปกติแล้วขอนแก่นนะ เออเกิดยังขึ้นเนาะนี่หมอก หนาทึบเลยนี่ ขับรถก็ต้องระมัดระวังครับนี่ ต้องเปิด ไฟตัดหมอกน้ำนะ ทัศนวิสัยเหมือน ซ้ำไปเที่ยวภูกระดึงภูหลวง บนยอดภูเลยครับนี่ อ่าหมอก ผิดปกติผิดปกติอากาศ บ่เคยเห็นมาก่อนครับแบบนี้ครับมันมันมื้อนี้มันผิดปกติอยู่ อากาศแบบนี้ในในตัวเมืองขอนแก่นนี่แทบจะบ่เคยเห็นเลยครับ เออเกิดหยังขึ้นน้อมื้อนี้เนาะ มีหมอกหนาเลยครับนี่ ทัศนวิสัยเห็นกันบ่เกินห้าสิบเมตรเนาะ นะครับหนาตึ๊บเลย รถทุกคันก็ต้องเปิดไฟละ นี่เบิ่งข้างหน้านี่ครับ นี่คือบรรยากาศภายในมหาวิทยาลัยขอนแก่นครับ ตอนเช้าๆประมาณจัก เจ็ดโมงกว่า เจ็ดโมงครึ่ง นี่ฮะแปดโมงนี่แหละ เออ หมอกหนาเลยครับ เกิดยังขึ้นน้อนี่ แต่ละคนก็ นำทางก็ถ่ายรูปเพราะว่า บ่เคยเห็นแบบนี้มาก่อนครับ เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องไปเบิ่งบริเวณ สระน้ำที่เคยมาแลนนะครับสระพลาสติกหรือในสวนกระประพฤกษ์ครับ มันจะเป็นเหมือน ยิ่งเป็นเหมือนทะเลหมอกเลยครับเดี๋ยวเดี๋ยวหาที่จอดรถกันครับ เพราะว่าไอ้น้ำมันขึ้นมามันก็เป็น หมอกปกคลุมเลย เดี๋ยวจอดรถพาพี่น้องไปเบิ่ง ทะเลหมอกเลยครับทะเลหมอกภายในมหาวิทยาลัยขอนแก่น โอ้บรรยากาศเราเนี่ย ตรงนี้ก็เป็นบริเวณ สวนกระประพฤกษ์นะครับ หรือ ตรงข้างหน้านี่เขาเอิ้นสระพลาสติก ที่คนมาแล่นตอนเช้าตอนแลงรอบ อัน ข้างนั้นเป็นสระนะครับมีน้ำเต็มเลย แต่พอเห็นน้ำเลยเห็นหมอกเต็มหมดเลย ทะเลหมอกเลยครับเนี่ยป้าดเนี่ยอันนี้สระน้ำนะครับเนี่ย บ่ต้องไปเบิ่งไกลเลยมันปางอุ๋งเลยครับเนี่ย ขอนแก่นเลยทะเลหมอกขอนแก่น มืดตึ๊บเลย ป้าดพี่น้อง นี่บริเวณลู่วิ่งรอบสาพลาสติกภายในมหาวิทยาลัยขอนแก่นครับ ที่ผมเคยมาวิ่งประจำนี่เป็นสระน้ำ แต่เดี๋ยวบ่เห็นน้ำเลยครับเป็นหมอกร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ผิดปกติแล้ววันนี้ขอนแก่น ทะเลหมอกเมืองขอนแก่น เออ มาอยู่ขอนแก่นตั้งหลายปีก็บ่เคยเห็นบรรยากาศแบบนี้ครับ ทะเลหมอก ป้า มันอยู่บนเขาเลย หนาตึ๊บเลย อ่างเก็บน้ำเต็มไปด้วยหมอก บรรยากาศ ตอนนี้ผมพาพี่น้องมาเบิ่งทะเลหมอกดูเมืองขอนแก่นครับนี่ ทั้งทีครับ เมืองขอนแก่นตอนนี้มืดไปทั้งเมืองเลยครับนี่ ตอนนี้ผมอยู่ภายในมหาวิทยาลัยขอนแก่นครับตอนเช้าๆจากเจ็ดโมงกว่าๆเกือบสิบแปดโมงแล้วครับนี่ ป้าทะเลหมอกพี่น้อง นี่ตาพลาสติก ที่เคยมาวิ่งครับนั่นนี่แลนลู่วิ่ง แต่เลี้ยวไปมันขาวไปหมดเลยครับหมอก อันนี้เป็นน้ำนะครับนี่เดี๋ยวบ่เห็นน้ำแล้วเห็นแต่หมอก ป้า ก็บ่ฮู้ว่าเกิดหยังขึ้นมื้อนี้บรรยากาศเมืองขอนแก่น น่าสิเป็นเบิดเมืองเลยครับนี่ตอนเช้าๆนี่ พอตอนออกมาจากบ้านก็เริ่มมีหมอกหน่อยๆยังบ่หลาย พอสายออกมาตอนนี้เริ่มหลายเลยครับ เลยพาพี่น้องมาเบิ่ง บรรยากาศหมอก อยู่เมืองขอนแก่น ตอนเช้าๆสายๆอันนี้หมอกหมดเลยครับเนี่ยเป็น เหมือนปางอุ๋งเลยครับเนี่ย <laughs> บ่ต้องไปไกลเลยมื้อนี้โอ้ บรรยากาศ หมอก เมืองขอนแก่น ปิดเลยครับเนี่ยทั้งคุณ ปกติต้นไม้มันก็จะมีนี่ภายในมหาลัยขอนแก่นนี่ครับ หมอกหนาตึ๊บเลย โอ้ ย่างขึ้นมาจากสาพลาสติกตรงคุณหมอกหลายที่สุดคือตรงที่มีน้ำแหละครับสาพลาสติก ย่างขึ้นมารอๆนี่ก็ยังมีอยู่ครับในหมอกเต็มเลย นี่ เดี๋ยวไปนี่ ขาวๆแมนไปเลยครับ หมอกปิดบังเมืองขอนแก่นเช้านี้ โอ้โหวัดทางอื่นสิมีหมอกก็ยังสีวันอ้อ จังหวัดอื่นครับ แต่ขอนแก่นมื้อนี้เช้านี้ หมอกหนาตึ๊บเลย เหมือนกับอยู่บนภูเขาเลยนี่ครับ แถวภูหลวงภูกระดึงกันขึ้นไป หน้าหนาวก็เห็นหมอกสิครับ อาเถอะ บรรยากาศหมอก อ๋อขับรถ พาพี่น้อง วนเบิ่งหมอกภายในมหาวิทยาลัยขอนแก่นอีกทีหนึ่งครับ หมอกก็ยังไม่ทันจางนะครับเดี๋ยวไปข้างหน้าขาวๆแม่นเลยครับแม่นเบิดเลย แต่วันบรรยากาศเช้านี้มัน ผิดปกติครับ อยู่ขอนแก่นมาหลายปีก็บ่เห็นหมอกหนาปานนี้เด้อ เออ ผิดปกติอยู่ โอ้หมอกพี่น้อง นี่คือถนนภายในมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ อำเภอเมืองขอนแก่น อืม หนาตึบเลย บรรยากาศเหมือนกับอยู่บน ยอดเขาเลยเนี่ย หมอกสิปกติเห็นแต่ภูเรือภูกระดึงภูหลวงนี่ เป็นจังซี่เลยครับ โอ้ นี่ตรงวงเวียนหน้าตึกอธิการ อธิการบดีมหาวิทยาลัยขอนแก่นเนี่ยโอ้ยหนา ทะเลหมอกไปเลยเมืองขอนแก่นมื้อนี้เช้านี้ ตรงใดที่มีบ่อน้ำหนองน้ำนี่แห้งแห้งเป็นทะเลหมอกไปเลยครับ ขาวโพลน นี่ตามถนนก็ยังมีหมอกเลยเนี่ย โดยเฉพาะตรงไหนมีป่าไม้เนี่ยโอ้ชัดเจนมาก ตอนนี้ก็ประมาณแปดโมงครับ ดวงอาทิตย์ขึ้นสูงแล้วหมอกก็ยังหลายอยู่ เออ หลายหลายหลาย